เอาก็เป็นว่าคือตอนนี้อย่างที่เราบอกไปนะฮะเรื่องของภาคการท่องเที่ยวของบ้านเราเนี่ยได้รับการยอมรับและเป็นหมุดหมายปักหมุดจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยต้องมาเมืองไทยให้ได้ถ้ามีโอกาส
ค่ะ
สะท้อนหลาย ๆ อย่างถ้าจำได้เนี่ยก่อนหน้านี้เรื่องของมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า ของบ้านเราเนี่ยได้รับการยอมรับจากทั่วโลก
ค่ะ
หลายประเทศเนี่ยนะครับให้การยอมรับแล้วเอาไทยเราเป็นแบบอย่างพอมาสถานการณ์ในการเปิดโลกเรียกว่าเปิดโลกอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่แต่ละประเทศนั้นปิดพรมแดนตอนนี้ทุกประเทศเกือบทั่วโลกเนี่ยนะครับเปิดประเทศกันหมดการท่องเที่ยวเดินทางมาถึงสิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเลือกเดินทางมาเที่ยวในบ้านเรานั่นก็คือเขามีความมั่นใจครับโดยเฉพาะมั่นใจในเรื่องของมาตรการในการดูแลและป้องกันโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ในประเทศอย่างนักท่องเที่ยวเพื่อนบ้านใกล้ๆเราอย่างมาเลเซียเขาก็จะมาเที่ยวหาดใหญ่เที่ยวสงขลาใช่ไหม่
ค่ะใช
ลองไปฟังดูนะครับว่าเขามาเที่ยวเนี่ยเขาเองก็สบายใจนะโดยเฉพาะมาตรการในการที่จะป้องกันโควิด สิบเก้า เขาบอกว่าแม้จะไม่กังวลแต่ว่าเขาเองก็ระมัดระวังตัวในตัวเขาเวลามาเที่ยวเหมือนกันอ่ะฟังเสียงนักท่องเที่ยวกันครับ
Dah tu dah biasa dah. Ah, biasa dah. Kalau kita takut sangat pun tak boleh nak bergerak ke mana. Yang benda tu dah jadi kebiasaan. Cuma kita sendiri yang perlu berhati-hati.
Pentadbiran uh, COVID sembilan belas so far okey lah. Dia pun ajar kita untuk pakai mask, untuk jarak, penjarakan sosial.
Ah, uh, ramai I tengok, I datang sini ramai yang pakai mask juga, yang safety first lah I tengok.
Ha. Hmm. Bila you nampak orang ramai, you macam avoid sikit, jauhkan sikit.
Menjauhkan sikit lah.
ก็เป็นเสียงนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียครับที่เดินทางเข้ามาเที่ยวจังหวัดสงขลายืนยันไม่กังวลหรือว่ากลัวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนื่องจากเห็นว่าการบริหารจัดการของบ้านเราค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับประเทศอื่นนะครับและเห็นว่าตอนนี้โควิดเป็นเรื่องปกติไปแล้วถ้ากลัวก็ไม่สามารถไปไหนได้ถึงแม้จะไม่กังวลแต่ว่าก็จะระมัดระวังตัวเองอยู่เสมอโดยเฉพาะการใส่หน้ากากอนามัยครับ ซึ่งในความเชื่อมั่นในมาตรการสาธารณสุขของไทยนี้ทำให้ขณะนี้ที่จังหวัดสงขลาเองครับมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินทางมาท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องหลายคนบอกว่าตั้งแต่สงขลาเปิดให้มีการมาท่องเที่ยวนั้นก็เข้ามาพักผ่อนที่หาดใหญ่เป็นประจำครับชอบสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงอาหารสินค้าของฝากผู้คนใจดีรวมไปถึงไปเที่ยวจังหวัดอื่นๆด้วยเช่นกรุงเทพและพัทยาครับ
ไปดูเสียงสะท้อนของร้านขายยากันบ้างในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ก็บอกนะคะว่าจากการให้บริการนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ในส่วนของนักท่องเที่ยวเขาไม่มีความกังวลนะคะรู้สึกเขาจะมีความมั่นใจที่จะมาท่องเที่ยว
ที่มาท่องเที่ยวในเมืองหาดใหญ่ก็พบว่านักท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างที่จะผ่อนคลายไม่ได้กังวลเรื่องของสถานการณ์โควิด
ขายดีก็คือจะเป็นใน
สิบเก้า มากนักมีบางส่วนค่ะที่เข้ามาหาซื้อหน้ากากอนามัยแล้วก็ที่ตรวจ เอ ที เค เพื่อที่จะติดตัวไว้ใช้เมื่อมีเหตุจำเป็นเท่านั้นอย่างไรก็ตามพร้อมให้บริการด้านสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเกิดความมั่นใจแล้วก็ความประทับใจที่จะกลับมาเที่ยวหาดใหญ่อีกในโอกาสต่อไปค่ะ
ในส่วนของนักท่องเที่ยวเขาไม่มีความกังวลนะคะ รู้สึกเขาจะมีความมั่นใจที่จะมาท่องเที่ยว ขายดีก็คือจะเป็นแมสแล้วก็ยาลดไข้เหมือนซื้อเตรียมไว้ค่ะฟ้าทะลายโจรก็ขายดีค่ะ คือยาไทยนี่คือมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ในต่างประเทศทั้งคนไทยก็คือคนไทยในต่างประเทศก็คือทานอยู่แล้วเขาอาจจะบอกต่อๆกันว่าฟ้าทะลายโจรเนี้ยดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของยาแมสเรามีเตรียมพร้อมสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ ในร้านยาค่ะ
อย่างที่บอกไปเรื่องของแมสที่หลายๆคนหาซื้อเก็บเอาไว้ตุนเอาไว้เนี่ยนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ซึ่งเรื่องหน้ากากอนามัยเองนี้ก็ยังเป็นอุปกรณ์สำคัญในการป้องกันโควิด สิบเก้า ช่วงที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยจำนวนมากแบบนี้โดยเฉพาะทัวร์จีนและทัวร์อีกหลายประเทศกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ครับก็จะมีการประสานไปยังโรงงานผลิตหน้ากากอนามัยเพื่อเตรียมความพร้อมในการผลิตสินค้าให้เพียงพอตามต้องการจะได้ไม่ให้เกิดการกักตุนกันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าความต้องการอาจจะเพิ่มสูงขึ้นก็มีการเร่งผลิตในช่วงนี้นะครับหากมีความเสี่ยงต่อการระบาดโควิดจากการเปิดประเทศดังนั้นมาตรการส่วนบุคคลน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ